ชอบหรือไม่ชอบประกันยังไงก็เม้นไว้ให้ตัวออนเองเนี่ยได้รู้บ้างก็ได้นะ เหตุผลอะไรเพราะไม่ชอบและคนที่ซื้อประกันนะ เหตุผลอะไรจึงซื้อประกันเล่าสู่กันฟังบ้างนะ แล้วเคยมีความรู้สึกเสียไหมกับประกันที่แบบว่าทำประกันแล้วเคลมไม่ได้หรือ ตัวแทนออกจากอาชีพหรือไม่มีใครดูแลเลยหรือแบบว่า ไม่มีใครคอยมา support ในเรื่องของประกันเลย อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังได้นะออนเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไม่เคยคิดถึงในเรื่องของประกันเลย เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไกลตัวอยู่ช่วงรุ่นๆเนาะช่วงรุ่นๆก็เอ๊ะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวอยู่แล้วก็ไม่น่าที่จะแบบว่า ใกล้ขนาดนั้น เพราะอายุน้อยเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องความเจ็บหรือเรื่องการจากหรือเรื่องการที่แบบมันจะเกิดเรื่องร้ายๆกับเราไม่ได้คิดอะไรก็เป็นข้อดีของความเป็นเด็กและความเป็นวัยรุ่นนะเพราะเราไม่ได้คิดถึงและก็ไม่ได้กังวลแต่พอเราโตใหญ่แล้วเราได้เริ่มเห็นอะไรบางอย่างยิ่งถ้าเราเข้าทำงานเนาะเราจะเริ่มเห็นความเหนื่อยยากความลำบากแล้วก็ความรับผิดชอบแล้วจริงตอนที่เราอยู่โรงเรียนน่ะเขาก็ให้เราฝึกรับผิดชอบอยู่แล้วนะเพียงแค่ว่า เราเองยังมองไม่เห็นจุดนั้นแต่พอเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราได้เริ่มมองเห็นว่าเราต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็ยังต้องแบบ ไม่ใช่แค่รับผิดชอบตัวเราอะความต้องการหรือว่าความอยากเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นด้วยแต่สิ่งที่เรารู้ได้นั่นก็คือเราสามารถสร้างตัวแปรและหลักประกันนี้ได้นะนี่ก็จะมาพูดถึงตัวนี้นะคะค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุแผนนี้เป็นแผนที่บอกเลยว่าคนมีใช้กันเยอะมากคนใช้กันเยอะมากนะแบบคนใช้บริการหมายความว่าคนเนี่ยถือบัตรแผนนี้เยอะมากสำหรับ target ลูกค้าของบอสออนนะประกันอุบัติเหตุที่พ่วงกับค่ารักษาพยาบาลกับประกันอุบัติเหตุที่เป็นรายเดี่ยวหรือว่ารายบุคคลมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะอันนี้นะคะ ใครที่ซื้อประกันค่ารักษาแบบเหมาจ่ายหรือค่ารักษาแบบแผนค่าห้องจะมีอุบัติเหตุเป็นผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมงนะเป็นผู้ป่วยนอกได้เจ็บป่วยด้วยอุบัติเหตุเนี่ยเข้าไปรักษาแล้วแพทย์ก็ทำการรักษาอุบัติเหตุครั้งนั้น แต่ต้องเกิดภายใน 24 ชั่วโมงภายใน 24 ชั่วโมงพอไปรักษาเรากลับไปล้างแผลจะไม่จ่ายค่ารักษาให้เราแล้วนะจะไม่จ่ายค่ารักษาให้เราอันนั้นคือข้อเสียจะไม่จ่ายค่ารักษาให้จะต่างจากประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะประกันค่ารักษาอุบัติเหตุที่ซื้อกับค่ารักษาพยาบาลใช่อยู่ไปรักษาพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมงได้ถ้าไม่ถึงเจ็บหนักก็ไม่ต้องนอนพักรักษาตัว แต่การล้างแผลการนัดล้างแผลการนัดดูอาการจะไม่มีส่วนรับผิดชอบในค่ายานั้นและส่วนของ AAA นะ 0-5 ขวบก็ ต้องสำรองจ่ายก่อนยังไม่ทุกโรงพยาบาลที่สามารถที่จะ flag เคลมได้สำหรับเด็ก 0-5 ขวบสำหรับอุบัติเหตุกับค่ารักษาพยาบาลนะคะจะไม่เหมือนกัน อุบัติเหตุมันต้องสำรองจ่ายก่อนใช่ไหมพี่พ่อเคยจ่ายเอง 300,000 กว่าโอ้โห อุ้ม 300,000 กว่าเลยดอกโอ้โหให้พี่นอน2 เดือนกว่าโหเห็นไหมว่าการผ่าตัด มันหลักแสนขึ้นจริงๆนะคะอุ้มไปนอน2 เดือนนี่2-3 แสนกว่านี่ก็ถือว่า สุดๆแล้วนะถูกมากแล้วนะส่วนแผนนี้ เรามาฟังต่อ 3,330 นะแต่ถ้า 300,000 กว่านี้อุ้มใช้ของตัวไหนอยู่พอไหมแล้วตอนนั้นเคลมได้ไหม cover ไหมว่ามันก็ดีกว่าเนาะเพราะบางทีแบบว่าพอเราไปรักษา 300,000 นะบางทีเงินเก็บมาทั้งชีวิตมันหมดได้เลยนะตัวนี้จากความคุ้มครองจากที่ 500,000 นะชีวิตและทุพพลภาพจาก 500,000 นะคุ้มครองที่ 500,000 ของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลคือ เวลาที่เราเกิดเหตุมีรอยฟกช้ำดำเขียว ถ้าไม่มีรอยเหล่านี้แล้วถ้าเกิน 24 ชั่วโมงถ้าซื้อค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุผู้ป่วยนอกก็จริงแต่ถ้าเลย 24 ชั่วโมงจะไม่ได้รับการรักษาแล้วแต่ถ้าเป็นอุปการอุบัติเหตุมีลูกค้าของตัวออนเองบางทีผ่านไป 3 วัน แล้ว มันไม่หายแผลจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะมันทำให้เศษเหล็กเนี่ยติดอยู่ในขาของเขาซึ่งเกิดน้ำหนองอยู่แล้วแล้วภรรยาทำประกันอุบัติเหตุให้พอมันเกิดเหตุแท่งเหล็กทองแดงไปฝังอยู่ที่ขานิดนึงนะนิดเดียวนะทำให้เกิดการติดเชื้อและเป็นหนองข้างในนะคะซึ่งเขาก็ ไปใช้สิทธิ์ทั่วไปนะคะสิทธิ์ที่พึงที่ทุกคนชอบใช้กันนะออนไปภรรยาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยดูสิเขาไม่ยอมไปหาหมอเดี๋ยวถ้าออนไปด้วยเนี่ยเขาคงน่าจะไปเดี๋ยวออนไปช่วยพูดให้หน่อยก็เลยบอกไปพูดกับพี่ผู้ชายว่าเนี่ยไปใช้สิทธิ์ได้นะคะเพราะว่าประกันอุบัติเหตุถึงผ่านมา 3-4 วันนะแต่ก็สามารถไปใช้ได้นะแล้วเขาก็ยอมไปพอไปเห็นแพทย์รักษาเนาะก็ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวเนาะก็ลูกค้าก็เข้าไป พี่บอกมี AIA นะเนี่ยหนูเป็นตัวแทนพี่เป็นตัวแทน AIA นะเนี่ยลูกค้าพี่เนี่ยเกิดเหตุมา3 วันแล้วแล้วมันยังไม่หายดีช่วยดูให้หน่อยในเรื่องของอุบัติเหตุพอเท่านั้นแหละขึ้นเตียง โอ้โห สดๆนะในการที่เขาเปิดที่เขาพันมาน่ะคือเขาไปรักษาจากรัฐแล้วนะก็เลยเปิดแผลแล้วก็เห็นเลยว่าหนองมันเหลืองแล้วแล้วก็ทำการควานนะแล้วก็เศษทองแดงอ่ะค้างอยู่ในนั้นเศษทองแดงค้างอยู่นั้นก็ทำการคว้านนะคะปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยซื้อประกันเป็นแผนนี้แหละแต่ว่าเนื่องจากท่านอายุเกิน60ก็จะคิดเพิ่มไป 20% ของเบี้ยประกันนะ แผนนี้มันแต่ก่อนนะแผนนี้แค่ 2,550 นะแผนประกันนะเพิ่งจะมาปรับเพิ่มเมื่อต้นปีเป็น 3,330 เพราะว่าค่าหมอเพิ่มขึ้นเนาะ <laughs> ค่าหมอเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ว่าแผนประกันเราจะปรับประมาณ5 ปี 10 ปีถึงปรับต่อครั้งนะก็จ่ายตอนนั้นไปประมาณ 2,510 แต่ลูกค้าเคลมไปทั้งหมดอ่ะ4 รอบ ค่าเคลมตอนนั้นอะตีแล้วเกือบ 15,000 นะคะปรบมือให้ AIA นะแป๊บเดียวหายดีไหมแป๊บเดียวหายดีเพราะว่าเขาเนี่ยคว้านเอาหนองออกมาทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของเอาเศษเหล็กออกมาแล้วก็ทำการใส่ยาแล้วก็ได้รับยาอีกชั้นหนึ่งอะไปเพื่อไปทำให้สุขภาพเนี่ยดีเร็วได้ทำให้สุขภาพดีเร็วท่านก็ happy อยู่ happy นะคะก็ยิ้มนะแต่ทุกวันนี้ก็ต่อประกัน <laughs> ทุกวันนี้ก็ต่อนะทุกวันนี้ก็ต่อประกันอุบัติเหตุค่ะคือแบบคือเป็นอะไรที่ anti กับประกันมากนะคะ <laughs> หลายคนนะแต่เชื่อเถอะถ้ามีแล้วอ่ะมันเป็นความรวดเร็วพอไปยื่นปุ๊บพอเขารู้ว่าเป็นของประกัน AIA นะเขาก็เข้าเตียงเข็นแล้วก็ไปที่บริการต่างหากจะแยกกันเนาะเราก็จะเห็นนะที่ทุกพื้นที่ก็จะแยกสังคมก็ส่วนหนึ่งส่วนตัวก็ส่วนหนึ่งจริงไหมเงินสดก็ส่วนหนึ่งจริงไหมจริงจะแยกเลยคุณเห็นเลยเลิศจริงอ่ะเลิศจริงแล้วลูกค้าก็ประทับใจก็บ้านนี้ก็เก็บมาทุกคนละอุบัติเหตุแล้วก็ทางสุขภาพนะคะ ก็มันก็ครอบคลุมจึงบอกว่าแผนนี้มันคุ้มตรงที่ ทุพพลภาพและเสียชีวิตเนี่ย500,000ครอบคลุมในตรงนี้นะคะคนเราเกิดมาเนาะบางที มันอายุสั้นเกินไปก็ไม่ดีอายุยาวเกินไปก็ไม่ดีนะ อายุสั้นเกินไปเนี่ยก็แบบถือยังไม่ได้ทำอะไรตามฝันเลยอายุยาวเกินไปก็เป็นวาระลูกหลานนะแล้วก็ยังต้องมาดูแลกันอีกนะคะทางที่ดีคือเรารู้ว่าตัวแปรถ้าอายุสั้นจะเป็นยังไงถ้าอายุยาวจะเป็นยังไงเราก็ควรที่จะคุ้มครองของเราให้มันมีเกราะหนึ่งที่คุ้มครองนะถ้าอายุสั้นอย่างน้อยคนข้างหลังก็ยังมีปัจจัยในการไปต่อถ้าอายุยืนอย่างน้อยมันก็ยังมีในเรื่องของการเอามาเป็นเกษียณหรือบำเหน็จบำนาญกับตัวเราตัวแผนค่ารักษาอุบัติเหตุส่วนบุคคลเวลาที่เรามีเชื้อมีหนองอยู่อะนะเราสามารถไปยื่น แล้วบอกเขาว่าสาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุวันนั้นวันนี้ได้ถ้ามีรอยฟกช้ำดำเขียวมีรอยที่มันสืบเนื่องมาจากอุบัติเหตุอะไปได้นี่คือความพิเศษของประกันส่วนบุคคลนะแล้วเวลาที่ล้างแผล นัดล้างแผลต่างๆเคลมได้หมดนะคะเคลมได้หมดซึ่งจะต่างจากประกันอุบัติเหตุที่พ่วงกับ ค่ารักษาพยาบาลนะจะใช้สิทธิ์รักษาภายใน24ชั่วโมงแล้วก็ไปล้างแผลเนี่ยจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลตรงนี้ผ่านมาแล้ว3วันรอยฟกช้ำดำเขียวอยู่ติดเชื้ออยู่เป็นหนองอยู่ก็สามารถเข้าไปเคลมได้แล้วก็จะได้รับการดูแลนะอุบัติเหตุครั้งนั้นในวงเงินอย่างแผนเนี้ยต่อปีเบี้ยประกันที่3330ต่อปีนะเบี้ยประกัน3คิดแล้ววันละ10บาทเฉลี่ยแล้ววันละ10บาทรับอายุ15วันถึง75ปีรับอายุ15วันถึง75ปีแต่ว่าอายุ60ปีขึ้นไปจะมีในเรื่องของการปรับเบี้ยเพิ่มเป็น 20% นะคะก็จะไม่ใช่ 3,330 เนาะก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งก็คูณ 20% ขึ้นมาเบี้ย 3,330 จะได้รับความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล 60,000 ต่อครั้งสำหรับอุบัติเหตุนะคะ 60,000 ต่อครั้งหมายความว่าอย่างวันนี้อุ้มเนี่ยเจ็บ ไปสะดุดก้อนหินแล้วหัวเข่าเจ็บนั่นคืออุบัติเหตุครั้งนั้นก็จะได้วงเงินที่ 60,000 แล้วพอ1สัปดาห์อุ้มเนี่ยเกิดแบบ โอ้ยไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปเกี่ยวรถคันอื่นแล้วล้มถือว่าเป็นประกันอุบัติเหตุคนละครั้งกัน การรักษาก็จะเป็นครั้งละ 60,000 หกล้มสะดุด ไอตัว stage นั่นคือเคสหนึ่งที่รักษา 60,000 แล้วก็ไปปั่นจักรยานล้มอีกนั่นคือ รักษาอีก 60,000 เป็นวงเงินค่ารักษาที่ต่างกันจะไม่ได้ชดเชยเป็นเงินกลับมานะแต่จะเป็นชดเชยในเรื่องของค่ารักษานี่คือความสวยงามของประกันอุบัติเหตุที่มันต่างกันระหว่างอุบัติเหตุในค่ารักษาเหมาจ่ายกับอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะมันจึงจะเป็นมากๆที่วันนี้ถ้าเราจะมีประกันอุบัติเหตุในส่วนค่ารักษาก็เป็นเรื่องที่ดีในส่วนของส่วนบุคคลก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะมีข้อดีต่างกันแต่ในส่วนของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยจะไม่ได้รับค่ารักษาในโรคทั่วไปนะจะเน้นย้ำแค่เรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียวแผนตรงนี้จะคุ้มตรงที่ว่ามันสูงไง 3,330 ค่ารักษา 60,000 ต่อครั้งอ่ะแล้วตัวจักรยานยนต์ก็ได้ครึ่งทุนนะแต่ค่ารักษาก็เต็มแม็กเหมือนกัน สังเกตดีนะบางที่ประกันอุบัติเหตุน่ะ คุ้มครองจักรยานยนต์แค่ไม่กี่หมื่นก็มีนะคะให้คุณไปอ่านไฮไลท์ในตรงนั้นดีๆแต่สำหรับแผนนี้ละค่ารักษาพยาบาลเนี่ย 60,000 ต่อครั้งคุ้มครองชีวิตทุพพลภาพ 500,000 ส่วนฆาตกรรมลอบทำร้ายครึ่งทุนก็คือ 250,000 นะคะแต่ว่าค่ารักษาให้ 60,000 ต่อครั้งบอสออนคิดว่ามันโอเคพื้นฐานหนึ่งมันโอเคระดับหนึ่งกับการที่เราเนี่ยเกิดเหตุแล้วเข้ารักษาจะได้รับการบริการอย่างดีหรือผ่านไป 2-3 วันอย่างอีกเคสหนึ่งเพื่อนออนเนี่ยไปเตะประตูแล้วเล็บของเขาเนี่ยมันไปดันแล้วมันกลายเป็นหนองจากอุบัติเหตุครั้งนั้นคือไล่เพื่อนไปหาหมอเลยไล่เพื่อนไปหาหมอเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเข้าไปเถอะนะคะไปเลยไปบอกเขาว่าเกิดเหตุนะเพื่อนก็ไปรักษาครั้งนั้นก็หลายรอบอยู่ในการล้างแผลนะก็ AIA ก็เคลมได้หมดแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งการอุบัติเหตุส่วนบุคคลที่จะดีตรงที่เวลาที่เราเกิดเหตุที่ไหนอ่ะอย่างไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปต่างจังหวัดถ้าเป็นทั่วไปประกันสังคมเนี่ยเราก็จะมีแค่โรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์เนาะแต่ถ้าเป็นประกันอุบัติเหตุแบบเนี้ยเวลาตอนนั้นลูกเพื่อนเนี่ยเขาพาลูกไปเที่ยวทะเลแล้วเขาเดินอยู่ริมหาดแล้วไปเจอหอยเนี่ย มันบาดเอาบาดเท้าแล้วลึกก็เลยโทรมาบอกงั้นก็ไปใช้อุบัติเหตุกับโรงพยาบาลใกล้เคียงเหล่านั้นไปพัทยาก็จะมีโรงพยาบาลที่แบบเป็นเอกชนแถวพัทยานั้นก็ให้เข้าไปสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ไปยื่นเคลมได้มันก็สะดวกสบายในเรื่องของประกันอุบัติเหตุมันจึงเป็นอะไรที่มันก็หายห่วงในเรื่องของถ้าเกิดเหตุอยู่ที่อื่นหรืออยู่ที่ไหนหรือแม้กระทั่งบ้านเราเราก็สามารถที่จะไปรักษาได้ทันท่วงทีแล้วก็ได้รับการบริการอย่างดีนะคะนั่นคือส่วนของประกันอุบัติเหตุเนาะตัวนี้จะ ค่ารักษาเหมาจ่าย 60,000 ต่อครั้งนะรับอายุ 15 วันถึง 75 ปี สูญเสียอวัยวะสายตาก็ครั้งละ 500,000 ก็คือจ่ายครั้งเดียวนั่นแหละ 500,000 ก็เท่ากันกับทุนกับชีวิต เบี้ยประกันก็ตกวันละ 10 บาท ไม่เกินนั้นไม่เกิน 10 บาทเนาะปีเฉลี่ยต้องจ่ายเป็นรายปีเนาะ 3,330 แล้วถ้าจ่ายเบี้ย ปีต่อมาความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้นปีละ 5,000 อันนี้ก็คือเสน่ห์ของ AIA อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้บอกลูกค้า แต่ว่าเราจะไปบอกปีถัดไปนะ จะ <laughs> ไปบอกปีถัดไปเพราะบางทีผลประโยชน์ 60,000 ค่ารักษาต่อครั้งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคุ้มมากๆแล้วนะคะอันนี้ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรืออ่ะอยากจะได้แผนนี้ละนะก็ inbox มาได้เลยนะคะ ใต้โปรไฟล์หรือกล่องข้อความเนาะตัวนี้อยู่ที่ไหนใกล้ไกลสามารถที่จะสร้างความคุ้มครองได้เลย ได้มีชื่อตัวแทนที่เป็นon AIA ดูแลในสลักชื่อกรมธรรม์ของคุณนะคะอันนี้ใกล้ๆไม่ต้องเจอได้เลยนะใต้เหนืออีสานออกตกได้เลยนะแต่ถ้าต่างประเทศไม่ได้นะแผนนี้นะคะอ่ะในประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้เลยนะออนไลน์ก็คลิกเดียว แล้วก็ปรึกษาแล้วก็บอกรายละเอียดแล้วก็คีย์สมัครแล้วก็สามารถที่จะรับความคุ้มครองได้เลย อุบัติเหตุคือเหตุที่เกิดขึ้นทันทีนะคะที่สามารถที่จะ คีย์ประกันแล้วส่งบริษัทแล้วก็รับความคุ้มครองเลย อย่างเมื่อคืนคีย์ไป5 ทุ่มครึ่งก็แจ้งลูกค้าไปว่าโอเค ตอนนี้ได้รับความคุ้มครองแล้วนะ เห็นไหมคะว่าอุบัติเหตุคือสิ่งที่เราต้องเร่งและเราต้องคุ้มครองทันที จะต่างจากโรคร้ายแรงหรือต่างจากค่ารักษานะ เพราะจะต้องดูระยะรอคอยของค่ารักษาพยาบาล 30 วัน แล้วก็โรคร้ายแรงก็จะมีบางโรคที่ต้องรอคอย 60 วัน บางโรคต้องรอคอย 30 วัน แต่อุบัติเหตุคุ้มครองทันทีหลังจากที่ ตัวแทนได้นำส่งเอกสาร แล้วก็มีการคีย์เข้าระบบ แล้วก็มีหมายเลขกรมธรรม์มา คุณก็ได้รับความคุ้มครองแล้วจ้า